หางนกยูง เพิ่นว่าคันหางนก ช่วงนี้ก็สิพอเว้าได้อยู่ค่ะ หลังจากนี้ก็สิ <laughs> หาอยู่ได้บุ <laughs> หมายเลข 2 เจ้าของก็เป็นคนอยู่ทางหลวง หมายเลข 2 จ้า เมื่อย ลองเบิ่งค่ะ อยากลองเบิ่งเจ้าของคือกัน บ่ได้ออกกำลังกายโดนแล้ว อ้วนตุหลูอยู่ นี่ค่ะ ต้น อยากเอามาให้เบิ่งพุ้นน่ะ สวยค่ะ สวยเนาะค่ะ เดี๋ยวขากลับจะมาถ่ายรูปเพิ่นอยู่ สวย สุดบ่ตรงเวลาค่ะ นึกจะไลฟ์ก็ไลฟ์นั่นแหละ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ใช้เวลา 15 นาทีแล้วค่ะ ก็โอเคอยู่เด้ล่ะ บ่ไกลปานใด อันนี้มันจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายเนาะค่ะ เฮาก็สิย่างเลาะไป แดดจักหน่อย มื้อนี้ได้หมวกมาใหม่ค่ะ ก็เลยใส่หมวก แต่ว่าเสื้อแขนยาว เราจะข้ามถนนแล้วนะคะ ไปขึ้นสะพานลอย อาจจะเกือบ 20 นาทีค่ะ ด้านหลังก็บ่ค่อยมีรถหลาย หนาแน่นไปด้วยคน ตอนนี้ก็มีเฮาเพียงคนเดียว ซื่อๆ แล้วก็ออกไปนี่มันก็ตามบ่ได้ค่ะ อย่าแอบ ทำอะไรอย่าแอบ จริงจัง ซื่อๆ แล้วก็ออกไปนี่มันก็ตามบ่ได้ค่ะ อย่าแอบ ทำอะไรอย่าแอบ จริงจัง เดี๋ยวขากลับมาจะมาเบิ่งเสื้อทหาร ชอบเสื้อทหารที่สุด ชอบที่สุดแล้วกันนะ นี่ค่ะ สวยๆ นะคะ บรรยากาศ เนี่ยล่ะบ้านเฮาคันแม่นเฮ็ดทางเท้าดีๆก็เป็นตาย่างอยู่เดะค่ะกลางคืนบ่น่าย่างค่ะกลางคืนน่าจะ อ้าว ใช้เวลา10หางนกยูง เพิ่นว่าคันหาง เดี๋ยวขึ้นสะพานลอยกัน <laughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆด้วยค่ะเพื่อนๆ ว่าระยะทางที่ย่างไปนี่ มันก็มีบรร เดี๋ยวก็จะขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องเข้าไปชำระเงิน ค่าไฟเรียบร้อยละออกมา ก็จะไล่อีกเทื่อนึง จากบ้านไปถึง ไฟฟ้าจะใช้เวลาจักนาทีไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านแล้วมาถึงบรรยากาศให้ชมอยู่มันก็บ่เป็นตาอยาก มันก็บ่เป็นตาเมื่อยดอกพูดถึง ย่างไปละค่ะสองข้างฟังโอ้ยงาม เพื่อนเอ้ย ไปทำงานไปมื้อนี้ คือไปสายแท้ล่ะ สำบายเนาะ หน้ากันเลย จัดการใส่สักก่อน เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อค่ะ ย่างไปก่อน <laughs> จะมีเสียงรถเสียงหยังแล่นนี่เด้อค่ะ เพราะว่า มันเป็นถนน หมายเลข2เนาะค่ะ ทางหลวง อยากเอามาให้เบิ่งพุ่นน่ะ สวยค่ะ สวยเนาะค่ะ เดี๋ยวขากลับจะมาถ่ายรูปเพิ่นอยู่สวย ที่สุด ชอบที่สุดแล้วกัน นี่ค่ะ สวยๆนะคะบรรยากาศ ข้อความไว้เด้อค่ะ ทักไว้เด้อค่ะ จะได้กลับไปเยี่ยมบ้านถืก ทักกันไว้ค่ะ เอาทางม้าลายอยู่ที่ใดเนาะบัดนี้ โอ้ย มันอีหลี จากบ้าน <laughs> ไปจ่ายค่าไฟเบิ่ง จริงๆ จ่ายเซเว่นได้บ่ได้ค่ะ แต่ว่าอยากลองเบิ่งว่า ออกกำลังกาย บ่นั่นปานใดค่ะ พุ้นน่ะ มึงดู จะพูดหยัง เดี๋ยวพักก่อนแป๊บนึง ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว จากบ้านไปถึงไฟฟ้าจะใช้เวลาจักนาที ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านแล้ว มาถึง บุญญาพร บ้าหัวดง สวัสดีค่ะ มาย่างนำกัน ว่าสิย่างไปสำนักงานไฟฟ้า ยังได้ ยังได้ สู้สู้ <laughs> ยังได้ ยังได้ค่ะ เนี่ยล่ะบ้านเฮาคันแม่นเฮ็ดทางเท้าดีๆ ก็เป็นตาย่างอยู่เด้ค่ะ กลางคืนบ่น่าย่างค่ะ กลางคืนน่าจะ มากแต่ว่า แบบแอบๆค่ะว่าเป็นหยังค่ะ ขอบคุณที่ยังแอบ <laughs> อะไร สนใจก็แวะดู เออรองเท้าก็ เขา ม่วนๆค่ะ ก็ไปทำงานบ่เนาะ ยุ่งออกดอก มันจะเด็กน้อยจะสอบอะไร บัดนี้หางนกยูงมาออกตอนนี้ อากาศสวยๆนะคะ มันก็บ่เป็นตะเมอยดอกเบิ่ง